สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี .me สำหรับในครั้งนี้จะเป็นวันเสาร์ที่ 27 แล้วก็อาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมค่ะก่อนจะเข้ารายการนะคะทุกท่านคะได้เข้าไปลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน MThai แล้วหรือยังนะคะลงทะเบียนกันตอนนี้นะ MThai ได้จับมือกับไทยประกันชีวิตค่ะมอบประกันอุบัติเหตุในวงเงินสูงถึง 30,000 บาทเลยนะคะให้กับทุกๆท่านค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเลยทุกท่านจะได้เดินทางอย่างอุ่นใจในทุกช่วงเวลานะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเข้ารายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์กัน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะสีมงคลวันนี้จะเป็นสีแดงสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีม่วงแล้วเรื่องเด่นๆนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะเรื่องของการงานก็มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีแถมวันนี้ยังเด่นเรื่องของโชคลาภอีกด้วย สิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันหยุดนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของการไว้ใจบริวารนะคะในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งแล้วก็ใครก็แล้วแต่ค่ะที่มีโรคประจำตัวนะคะต้องดูแลตัวเองให้มากเลยนะคะเพราะมีโอกาสที่โรคประจำตัวจะกำเริบได้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันพุธกลางคืนแล้วก็วันศุกร์ค่ะสุดสัปดาห์นี้นะคะสีมงคลจะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีแดงแล้วเรื่องเด่นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการงานกับความรักค่ะแล้วคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่ายังคล่องไม้คล่องมือดีอยู่นะคะระมัดระวังของมีคมไว้สักนิดค่ะอาจจะทำให้เราเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีค่ะสีมงคลในรอบสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นสีฟ้าสีม่วงน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองค่ะแล้วในช่วงวันหยุดนี้นะคะอาจจะต้องกังวลกับบริวารหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาเหล่านั้นค่ะจะนำปัญหามาให้กับเราต้องแก้ไขปัญหาของเขาเรื่องเงินทองเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายแต่คุณดวงดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคค่ะแล้วก็ดวงดีในเรื่องของการติดต่อเรื่องเงินนะเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดหนึ่งที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์คุณดีอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีหลวงพ่อโตหลวงปู่สวงแล้วก็ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์3สิ่งนี้นะคะจะเสริมดวงการเงินแล้วก็โชคลาภได้อย่างดีเลยส่วนองค์พระปิยมหาราชกับพระพิฆเนศนะคะอันนี้นะจะเสริมดวงเรื่องของการงานค่ะแล้วก็ยังช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆนะคะให้หมดไป เครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นเครื่องเงินนิลแล้วก็พลอยสีน้ำเงินนะคะหามาสวมใส่ติดตัวไว้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะเพราะว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เร่งโชคลาภให้กับทุกท่านนะคะ แล้วใครก็แล้วแต่นะคะที่เกิดในวันหยุดนี้หรือในเดือนพฤษภาคมนะคะเวลาจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดค่ะเน้นเรื่องการบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะหรือการไถ่ชีวิตสัตว์ตรงนี้ค่ะจะเป็นอานิสงส์นะคะให้เรามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะได้พบกับคนดีๆนะคะเพื่อที่จะได้มีการอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือกันแล้วอาหารค่ะจะใส่บาตรก็ดีทำบุญเลี้ยงพระก็ดีจะต้องเป็นอาหารที่มียอดอ่อนนะคะอาจจะเป็นตำลึงเป็นผักบุ้งเป็นผักกระเฉดตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยนะคะชีวิตเราจะมีหลักนะคะมีความมั่นคง มาถึงการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์ค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 9 เลข 5 เลข 2 เลข 6 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 9 ชุดจับคู่ 10 13 14 17 18 09 39 49 79 89แล้วเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมนะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 4 เลข 8 เลข 7 เลข 9 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 10 12 13 15 16 04 24 34 54 64 ก็เป็นการวางตัวเลขเด่นทั้งวันเสาร์และก็วันอาทิตย์เลยนะคะอย่าลืมนะคะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนกันนะคะเพื่อที่เราจะได้รับสิทธิประกันอุบัติเหตุในวงเงินถึง 30,000 บาทนะคะรีบโหลดกันเลยค่ะนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะกับอาจารย์รักษ์ในรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์ในครั้งหน้าทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคร่ำรวยสวัสดีค่ะ